こんなに簡単に約束なんてしちゃって大丈夫？
หลังจากที่เราดูคาเมนไรเดอร์รีไวท์เอ๊ะทำไมมันแปลกๆ อันนี้เขาเรียกว่าตัวร้ายเหรอสวยแบบนี้ จากที่เราดูหนังหรือซีรีส์ต่างๆ เราก็จะเห็นตัวร้ายหน้าตาโฉดโฉดดูดุหรือแต่งตัวมีบารมีต่างๆ แต่ว่าในซีรีส์นี้ถึงเธอจะแต่งตัวได้เกไปหน่อยแต่ว่าหน้าเธอต้องให้ผ่านเลยครับ ที่แล้วมานั้นในวงการไรเดอร์ตัวร้ายที่สวยๆนั้นมีเยอะเหมือนกันครับ และบางทีอาจจะสวยกว่านางเอกด้วยซ้ำไปเอ๊ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าตัวร้ายในซีรีส์ไรเดอร์ที่สวยกว่านางเอกของเรื่องเนี่ยมีใครกันบ้างครับ
またね。
เริ่มต้นจากเธอคนนี้เลยครับโซโซนากิวาคานะแสดงโดยอักสึกะลินครับในซีรีส์คาเมนไรเดอร์ดับเบิลลูกสาวคนรองในบ้านโซโนซากินะจากรายการวิทยุด้วยความดังและมีชื่อเสียงจนแฟนคลับของเธอต่างเรียกว่าเจ้าหญิงวาคานะครับรวมไปถึงโชทาโร่และฟิลิปที่หลงไหลในตัวเธอไม่แพ้กันครับเพราะว่าเธอสวยและมีหลายบุคลิกถือว่าเธอเป็นดาวเด่นในเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ครับแต่แหม่นิสัยของเธอนั้นกลับไม่เรียบร้อยแบบที่เห็นครับเธอมักจะรู้สึกไม่ชอบใจและเกลียดแฟนคลับของเธอเองครับเพราะว่ารำคาญเหลือเกินในภายหลังครับเธอได้สำนึกบาปที่ตัวเองก่อเอาไว้เธอจึงได้ตัดสินใจที่จะใช้ร่างกายและพลังของคอเดลเอสตีมแลกเปลี่ยนกับการคืนชีพของฟิลิปโดยเล็งเห็นว่าถ้าเป็นการแลกเปลี่ยนชีวิตอย่างน้อยๆจะทำให้ชีวิตของหลายๆคนนั้นมีความสุขสันติและไถ่บาปที่ตัวเองและครอบครัวก่อเอาไว้ครับแบบนี้ใครก็โกรธเธอไม่ลงใช่ไหมครับแต่ว่าที่เดือดๆเนี่ยก็คือเธอเนี่ยไปแสดงงานนอกเรียกว่าเป็นหนังติดเรทบอกเลยว่าโอ้ยโดนเลยว่ะ <laughs> บอกได้แค่นี้แหละครับเมซูแสดงโดยมิกิโฮนากะจากซีรีส์คาเมนไรเดอร์โอสกีสัตว์เผ่าน้ำร่างมนุษย์คือเด็กหญิงมอต้นคอยห้ามปรามพวกกีดเหมือนแม่คอยปลอบลูกๆนิสัยของเธอนั้นเป็นคนสุขุมเยือกเย็นและความสวยของเธอทำให้กาเมลหลงไหลในตัวเมซูมากไม่ใช่แค่กาเมลครับแฟนคลับคนไทยนี่แหละครับยกย่องว่าให้เธอเป็นหนึ่งในตัวร้ายที่งดงามจริงๆครับไม่เชื่อลองถามใจคนดูก็ได้ครับใครที่เป็นแฟนคลับโอสเนี่ยเธอคนนี้โดนใจทุกคนอย่างแน่นอนเลยครับเมดิกแสดงโดยบาบาฟูมิกะจากซีรีส์คาเมนไรเดอร์ไดบอกได้คำเดียวว่าเธอคนนี้ปรากฏตัวออกมาโอ้โห นี่มาอะไรกันเนี่ยสวยน่ารักนมใหญ่แบบนี้ fanboy น้ำลายไหลกันเลยครับเห็นเธอเป็นแบบนี้แต่ว่านิสัยของเธอนั้นแย่อย่างที่คิดสิครับเพราะว่าเธอคือคนที่รักษาพวกรอยนิ้วต่างๆและดูดซับความโกรธและความชั่วร้ายเข้าไปทำให้เธอมีความดุร้ายอย่างกับสัตว์ป่าแต่ว่าสุดท้ายครับเธอก็ได้สำนึกได้ว่าสมควรทำเยี่ยงไรและเธอก็ตายในอ้อมอกของพระเอกอย่างชิโนสุเกะครับออร่าแสดงโดยคอนโนะอายากะจากซีรีส์คาเมนไรเดอร์จีโอ เป็นหญิงสาวที่น่ารักพอมีการบอกรายชื่อนักแสดง fanboy ตามหางานนอกกันให้ควักเลยครับแต่ว่าในเรื่องนี้เธอเองก็มีเสน่ห์และทำหน้าตาสวยตลอดเวลาถึงนิสัยเธอจะดุร้ายอย่างกับสัตว์ป่าก็ตามครับเธอก็ยังน่ารักและสง่างามแต่งตัวก็สวยหลายคนก็บอกว่าพี่ไอ้พวกนี้มันไม่ซักชุดกันบ้างหรือยังไงเห็นแต่ใส่ชุดตัวเดิมๆตลอดเลยเหตุผลก็เพราะว่าเขาอาจจะไม่มีเหงื่อครับเลยไม่ต้องซัก <laughs> เฮ้ยพี่เขาเคยหกล้มเสื้อผ้ามอมแมมแปลว่าเขาสกปรกใช่ไหมไม่ใช่ครับความสามารถของ Time Checker คือการหยุดเวลาครับเขาอาจจะใส่ช่วงหยุดเวลาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ได้ครับ <laughs> เห็นล้อว่าเธอไม่ค่อยเปลี่ยนเสื้อผ้าเธอจึงเปลี่ยนเสื้อผ้าแบบจัดหนักหลายลุคกันไปเลยครับในตอนพิเศษต่างๆเราจะได้เห็นชุดสวยๆของเธอมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นชุดไหนเธอก็สวยงามเสมอละครับคนสุดท้ายครับอากิเรล่าแสดงโดยอาซาคุระยูอิจากซีรีส์ Kamen Rider Revice ผู้นำของเดสแมนลักษณะเป็นผู้หญิงสาวหน้าตาน่ารักใส่ชุดสีแดงถึงเธอจะเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องความรักแต่ว่าแฟนคลับนั้นหลงไหลและรักเธอไปแล้วครับอยากประทับตาจังเลยด้วยความน่ารักของเธอพอเปิดมาเนี่ยโอ้โหมาเลยครับรูปภาพงานนอกแบบจัดเต็มพิกัดเต็มชนิดที่ว่าน้ำยาใหญ่ย้อยหยดยืดเลยแหม่เราก็ต้องดูกันต่อไปครับว่าในเรื่องเธอจะโชว์ความสวยของเธอได้มากน้อยขนาดไหนแหม่แค่เปิดมาตอนแรก damage ก็เต็มพิกัดกันไปเลยครับไม่แน่นะครับเขาอาจจะมี figure ขายเป็นของตัวเองเหมือนกับอีสุก็เป็นได้ครับ ถ้าเป็นอย่างนั้น fanboy ต้องรีบ pre กันเลยทีเดียวครับและนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นครับหลายคนบอกว่าพี่มึงข้ามคนนี้ไปได้ยังไงข้ามคนนู้นไปได้ยังไงอย่าลืมเม้นต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับและอย่าลืมขอฝากเล็กๆน้อยๆครับกับเสื้อผ้าหนังหมาสามร้อยบาทส่งฟรีครับแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปแล้วล่ะครับอย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ครับถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบห้าคนเมื่อไหร่เนี่ยเราเนี่ยจะให้คุณแจ๊ดเนี่ยไปให้อากิเลล่าเนี่ยประทับตาซะ โอ๊ย